มวตัวหนึ่งไอได้ไหมไอให้ดูหน่อยได้ไหมครับ ประโยคนี้มีประธานแล้วมีกริยาครับ ประธานคือแมวตัวหนึ่งกริยาคือไอนักเรียนดูแมวตัวหนึ่งเขียนสลับกัน ตัวหนึ่งอ่ะเป็นคำบอกจำนวนมาไว้ข้างหน้าครับ ส่วนแมวเป็นสิ่งที่ถูกขยายอยู่เอามาไว้ข้างหลัง ตัวหนึ่งคือเป็น
A.
a แมวล่ะ
Cat.
cat เวลาเขียนเขียนเป็น a แต่เวลาออกเสียงเป็น a cat
A cat.
ทีนี้นักเรียน I คือคำว่า cough
Cough.
คล้ายๆกับ coffee แต่ไม่ออก fee cough ทีนี้นิดนึงถ้านักเรียนแต่งประโยคที่ประธานมันเป็นคนเดียวอ่ะเขาจะเรียกประธานเอกพจน์คำกริยาให้นักเรียนเติม s หรือ es ไปด้วย ในหนังสืออาจารย์ทำให้อยู่แล้ว เหลือไปดูช่องข้างหลังนิดนึง ประธานแมว 1 ตัวของเราว่าเป็นเอกพจน์แล้วใช่ไหม cough ของนักเรียนจะต้องเติม s เลือกช่องที่เติม s ไปเติม a cat cough แล้วเติม s ครับ ออกเสียงเป็น coughs
Coughs.
โอเค ทั้งประโยคนี้ก็จะเป็น
A cat coughs.
นักเรียนไปเช็คคำตอบที่เฉลยนะ เห็นไหมข้อ 24 ใช่ไหมครับ A cat coughs ถูกแล้ว นี่เห็นไหมง่ายๆ ใครที่พื้นฐานอ่อนอยากปรับพื้นฐานให้กับภาษาอังกฤษของเรา แนะนำให้ฝึกกับหนังสือเล่มนี้ได้เลย ชอบการเรียนแบบนี้ง่ายๆ สนุกๆ ให้กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามไว้ เราจะได้มาเจอกันอีก สนใจที่จะสั่งซื้อหนังสือไปเรียน กดสั่งซื้อที่ลิงก์ Shopee ในคำอธิบายใต้คลิปได้เลยครับอ่ะแล้วตกลงให้ได้ไหมไม่ได้เหรออ่ะอย่างนี้ อย่างนี้เหรอ